สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของ Digital Setup อีกครั้งนะครับ ผมอ๋องประภาสศรีสุมาครับ วันนี้นะครับเราจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา เนื่องในโอกาสที่ LINE Thailand ครับเขาได้ออกฟีเจอร์ใหม่ออกมานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ LINE เขา top form มากๆครับ ออกฟีเจอร์ใหม่กันทุกสัปดาห์เลยนะครับ เจ้าของกิจการนะครับแอดมินนี่ก็แฮปปี้กันมากๆ เพราะมีฟีเจอร์ใหม่เข้ามาตอบโจทย์ธุรกิจมากขึ้นนะครับ ส่วนคนทำคอนเทนต์แบบพวกเรานะครับก็แฮปปี้มากๆครับที่จะได้แนะนำให้กับทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักกับฟีเจอร์ใหม่ของ LINE แล้วก็ได้เอาฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ครับ ซึ่งฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะครับที่ LINE เนี่ยเพิ่งออกตัวมาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ฟีเจอร์นี้มีชื่อว่า AI Response Message ครับ ซึ่งผมเรียกฟีเจอร์นี้นะครับเป็นภาษาคนว่าแอดมินสุดฉลาดสมอง AI ครับ ซึ่งมันจะเข้ามาช่วยให้คุณเนี่ยสามารถตอบลูกค้าได้ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยเลยนะครับ จะมี AI แอดมินนะครับในการคอยตอบลูกค้าให้แบบอัตโนมัติเลย โอเค ผมว่าเราพูดเกริ่นกันมาพอสมควรแล้ว เรามาเข้าสู่เนื้อหากันก่อนเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงฟีเจอร์ของ AI Response Message นะครับ ผมอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมเราถึงต้องขายสินค้าบนช่องทางแชท มันดีกว่าช่องทางอื่นยังไง เรามาดูกันครับ ตอนนี้นะครับหลังจากผ่านวิกฤตโควิดมาแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะรู้แล้วว่าการซื้อสินค้าบนช่องทางออนไลน์เนี่ยมันคือ new normal สำหรับคนไทย แต่คุณรู้ไหมครับว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยที่ซื้อสินค้าบนช่องทางออนไลน์เนี่ยเขาซื้อผ่านช่องทางไหนกัน หลายๆ คนอาจจะคิดนะครับ Lazada Shopee แน่นอนเลยนะครับ เจ ดี Central นะครับ แต่หลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปดูผลสำรวจจาก Priceza มาครับ ข้อมูลมันเปิดเผยมาครับว่าช่องทางที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยซื้อสินค้ามากที่สุดนะครับคือช่องทางโซเชียลมีเดียครับสูงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เอาชนะช่องทางอย่าง e-marketplace นะครับอย่าง Lazada Shopee เจ ดี Central เนี่ยไปนิดนึงนะครับฉิวเฉียดเลยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และก็เอาชนะพวกแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Tesco Lotus Central King Power นะครับ ก็อันนี้ครับเขากิน Market Share อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้คนไทยเนี่ยนิยมซื้อสินค้าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยจริงๆมีพฤติกรรมที่ชอบซื้อสินค้าผ่านการคุยแชทครับ โดยสถิติจากทาง LINE Thailand นะครับเปิดเผยว่าธุรกิจที่ขายสินค้าผ่านช่องทางแชทนะครับมีโอกาสปิดการขายเนี่ยสูงมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งสูงกว่าการขายสินค้าผ่านตะกร้าสินค้าอย่างเดียวเนี่ยมากถึง สิบห้า เท่านะครับ โอ้โห ในเมื่อคนไทยเนี่ยชอบซื้อสินค้าด้วยการพิมพ์แชทขนาดนี้ คุณคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยแอดมินพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องตอบแชทเยอะไหมครับ เยอะมากๆ และผมเชื่อว่าทุกๆร้านค้าครับ ก็จะต้องเจอปัญหานี้แน่นอนครับ เป็นปัญหาที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือแอดมินตอบช้าครับ ลูกค้าไม่รอครับ ซึ่งคุณรู้ไหมครับว่าปัญหาที่มันดูเหมือนจะธรรมดานี้ ทุกๆคนมีปัญหานี้หมด แต่ปัญหานี้เนี่ยครับยิ่งใหญ่มาก และกำลังทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยสูญเสียโอกาสทางธุรกิจไปมากถึง สาม อย่างครับ อันที่หนึ่งครับ คุณรู้ไหมครับว่าคุณจะเสียโอกาสในการปิดการขาย เพราะว่าปัจจุบันนะครับ คนไทยเนี่ยมีความอดทนในการรอแอดมินมาตอบแชทเนี่ยต่ำลงมากครับ เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยเขาคาดหวังเลยด้วยซ้ำว่าหากเขาพิมพ์แชทไปแอดมินควรจะมาตอบทันทีครับ ซึ่งหากคุณไม่ได้ให้บริการแบบนั้นแล้ว ร้านค้าของคุณเนี่ยก็อาจจะเสียโอกาสในการปิดการขายไป เพราะว่าในระหว่างที่ลูกค้ารอแอดมินครับ เขาอาจจะเปลี่ยนใจและไม่อยากซื้อสินค้ากับร้านของคุณแล้วก็ได้นะครับ อันที่สองครับ คุณกำลังเสียฐานลูกค้าให้กับคู่แข่งครับ เพราะในระหว่างที่ลูกค้ารอแอดมินอยู่นะครับ ลูกค้ารอเฉยๆไหมครับ ไม่ได้รอเฉยๆเนาะ เขาทำอะไรครับ เปิดเว็บไซต์ขึ้นมา เปิด Google นะครับ search สินค้าที่ร้านของคุณขาย แล้วเขาอาจจะไปเจอคู่แข่ง ซึ่งหากเขาทักไปหาคู่แข่ง แล้วคู่แข่งเนี่ยตอบแชทได้เร็วกว่าคุณ คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนใจไปซื้อสินค้ากับคู่แข่งใช่ไหมครับ ดังนั้นนอกจากเสียโอกาสในการปิดการขายแล้ว คุณยังเสียฐานลูกค้าให้กับคู่แข่งด้วย ต่อมาครับ คือเสียโอกาสในการสร้างความประทับใจครับ เพราะว่าอะไร หากคุณบอกว่าคุณไปใช้บริการร้านค้าร้านหนึ่งครับ แล้วเขาให้บริการช้ามากๆเลย หากมีโอกาสครั้งหน้าให้คุณใช้บริการกับเขาอีก คุณจะอยากใช้ไหมครับ ไม่อยากใช้แล้ว ทำไมถึงไม่อยากใช้ครับ ก็บริการมันไม่ไม่ประทับใจอะ ร้านค้าแอดมินดูแลไม่ดีอะ เราจะอยากซื้อสินค้ากับเขาอีกเหรอครับ ดังนั้นเราก็อาจจะหาร้านค้าร้านอื่นนะครับในการให้บริการเราแทน ซึ่งในเมื่อ LINE Thailand นี่ครับทราบถึง สาม ปัญหานี้นะครับว่า โอ้โห นี่มันส่งผลกระทบกับร้านค้ามากๆเลย ดังนั้นครับ LINE Thailand ครับ ก็เลยพัฒนาระบบ line Official Account ครับ ให้มีฟีเจอร์ใหม่ ซึ่งเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับ ซึ่งฟีเจอร์นั้นก็คือฟีเจอร์ผู้ช่วยแอดมินตอบแชทอัตโนมัติสมอง AI นะครับ หรือ AI Response Message นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ครับจะทำให้คุณเนี่ยสามารถตอบแชทลูกค้าได้เร็วขึ้นและทันใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับ และนี่นะครับคือตัวอย่างการตอบแชทของ AI Response Message ของร้าน Proactive ครับ ซึ่งร้าน Proactive เนี่ยครับมันเป็นร้านค้าขายอุปกรณ์สำหรับการทำงานเพื่อสุขภาพครับ ง่ายๆ คือแก้ปัญหา Office Syndrome ให้กับคนทำงานครับ ซึ่งหากคุณดูวิดีโอนี้แล้วคุณสนใจซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไปที่ LINE at proactive brand ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ AI Response Message หากลูกค้าพิมพ์มาว่าสวัสดีครับอ่าจะมีหุ่นยนต์เนี่ยคอยตอบอัตโนมัติเลยนะครับว่าเนี่ยสินค้าของเรามีสินค้านี้นะครับ สนใจซื้ออันไหนนะอ่า หากเราพิมพ์ถามว่าซื้อสินค้าอะไรได้บ้างนะครับ มันก็จะบอกวิธีการชำระเงิน วิธีการจ่ายเงินของร้านค้านี้ให้ครับ หากลูกค้าพิมพ์มาว่าสวัสดีครับอ่าหุ่นยนต์ก็จะตอบไปว่าขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับและหวังว่าเราจะได้ให้บริการคุณอีกในครั้งต่อไป อาเป็นไงดีไหม โอ้โฮดีมากเลย แล้วในกรณีที่สมมุติเรามีคำถามที่พิมพ์ไปแล้ว อ่าเรียกว่าหุ่นยนต์เนี่ยตอบไม่ได้นะครับ มันก็จะบอกว่าเรื่องนี้ระบบไม่สามารถตอบได้นะครับ กรุณารอให้แอดมินเนี่ยเข้ามาตอบคุณ หรือ คุณเนี่ยจะโทรไปหาแอดมินเลยก็ได้ โอ้โฮสะดวกมากเลยนะครับ เรียกว่าปิดการขายได้ง่าย ๆ เลย เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทุกๆคนเนี่ยได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการใช้งานของ AI Response Message ไปแล้ว อยากจะใช้งานกันไหมครับ จริงๆมันดีมากเลยนะ แล้วมันก็ค่อนข้างสะดวกสบายด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าจะมีคนอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับ ที่เรียกว่าเจนจัดในการใช้ บัญชี LINE Official Account เนี่ยและเคยใช้งานฟีเจอร์ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ หรือ Auto response Message มาก่อนเนี่ยอาจจะเกิดข้อสงสัยครับว่า เอ๊ะ แล้ว AI Response Message มันดีกว่า Auto response Message ยังไง มันต่างกันยังไง ดังนั้นครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักกับ AI Response Message มากยิ่งขึ้น และรู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง และที่สำคัญครับมันดีกว่า Auto response Message ยังไงครับ AI Response Message นะครับคือผู้ช่วยตอบแชทอัตโนมัติสมอง AI ที่มีความสามารถในการเข้าใจภาษามนุษย์ และเวลาที่ลูกค้าเนี่ยพิมพ์คำถามเข้ามานะครับ มันจะเข้าใจเลยนะครับว่าลูกค้าต้องการคำตอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ระบบเนี่ยมันก็จะเข้าไปคัดเลือกคำตอบที่เหมาะสมมาตอบลูกค้าให้แบบอัตโนมัติทันทีเลยครับ ซึ่งคุณต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่าแอดมินสมอง AI เนี่ยยังอยู่ในช่วงระหว่างของการพัฒนานะครับ จึงอาจจะยังตอบคำถามทุกคำถามไม่ได้ ซึ่งปัจจุบันนะครับคำถามที่แอดมิน AI เนี่ยสามารถตอบได้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ หมวดหมู่ครับ อันที่หนึ่งนะครับได้แก่คำถามทั่วไปครับ เป็นคำถามที่ใช้เอาไว้พูดคุยตอบโต้ทักทายนะครับกับลูกค้านะครับ ซึ่งมันจะสามารถเข้าใจคำถามได้ หก ประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง การทักทาย อันที่ สอง วิธีการใช้นะครับ อันที่ สาม การขอบคุณนะครับ อันที่ สี่ คือไม่สามารถตอบโต้ได้นะครับ อันนี้ใช้ในกรณีที่ลูกค้าพิมพ์มาแล้วระบบไม่เข้าใจนะครับ มันก็จะตอบคำถามนี้ไปก่อน หรือร้องเรียนนะครับ แล้วก็คำถามยาวเกินไปนะครับ อันที่สองครับที่มันสามารถตอบได้คือข้อมูลพื้นฐานครับ มันเป็นคำถามที่ใช้เกี่ยวกับการแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับการบริการของร้านของคุณครับว่าร้านของคุณเนี่ยเปิดทำการกี่โมง วิธีการชำระเงินชำระเงินยังไง งบประมาณเป็นยังไง เบอร์โทรศัพท์ต้องติดต่อที่เบอร์ไหน สถานีที่ใกล้ที่สุดมันอยู่สถานีอะไรที่อยู่ตรงไหน เว็บไซต์ของคุณคืออะไร Wi-Fi เป็นยังไง ปลั๊กไฟ ที่นั่งการสูบบุหรี่และที่จอดรถครับคำถามพวกนี้ครับ AI Response Message สามารถตอบให้คุณได้หมดเลย ต่อมาครับคือข้อมูลอื่นๆครับ มันใช้ในการแนะนำเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับร้านค้าของคุณ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าแนะนำเป็นต้นครับ อันสุดท้ายครับคือการจองครับ จะระบบนี้นะครับสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมาจองคิวร้านอาหารของคุณได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องรอแอดมินเนี่ยมาคอยรับออเดอร์ ดีไหมครับ ดีเนาะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าแอดมิน AI ของเราเนี่ยสามารถเข้าใจคำถามอะไรได้บ้าง ต่อมาเราต้องมารู้ครับว่าแล้วมันสามารถตอบอะไรกลับไปหาลูกค้าได้บ้างนะครับ รูปแบบข้อความที่แอดมิน AI สามารถตอบไปหาลูกค้าได้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ หก แบบครับ อันที่ หนึ่ง คือข้อความนะครับ อันที่ สอง คือสติ๊กเกอร์ LINE นะครับ อันที่ สาม คือรูปภาพนะครับ อันที่ สี่ คือคูปอง อันที่ ห้า คือ rich message นะครับ หรือว่าอ่ารูปภาพเต็มหน้าจอนะครับ แล้วก็อันที่ หก ก็คือ card message นะครับ ซึ่ง card message เนี่ยก็จะเป็นสินค้าหลาย ๆ ชิ้นในการส่งหนึ่งข้อความแล้วสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อดูได้ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูครับ ซึ่งอันนี้นะครับคือตัวอย่างการตั้งค่า response message นะครับ ซึ่งเวลาคุณตั้งค่าจริง ๆ เนี่ยมันจะให้คุณเลือกได้เลยครับว่าอ่าคำถามที่จะให้แอดมิน AI ตอบเนี่ยคือหัวข้ออะไร และเวลาตอบเนี่ยคุณจะเลือกตอบแบบข้อความ สติกเกอร์ รูปภาพ คูปอง rich message หรือ card message ครับ ซึ่งอันนี้ผมเลือกคูปองอ่าเลือกข้อความนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความตอบกลับไปหาลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วผมบอกว่าผมอยากแนบ card message ไปด้วยนะครับ ผมก็เลือกไอคอนเป็น card message นะครับ แล้วผมก็เลือก card message ที่ผมเตรียมไว้นะครับ อ่า ซึ่งเวลาลูกค้าเนี่ยพิมพ์ทักทายมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดี หวัดดี Hello นะครับ AI admin ของเราเนี่ยก็จะเข้าใจแล้วก็เลือกคำตอบเนี้ยมาตอบนะครับ ก็แสดงผลเป็นทั้ง text แล้วก็เป็นทั้ง card message ครับ อ่า ดีไหมเอ่ย ดีเนาะ สะดวกดี จริง ๆ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะเห็น เออ มันก็คล้ายๆกับ Auto response Message เนาะ ในตอนต่อมาครับ ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนเนี่ยเห็นความแตกต่างระหว่าง AI Response Message และ Auto response Message แบบจริง ๆ จัง ๆ กันครับ ความแตกต่างหลัก ๆ ของมันเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดแค่ สอง ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง คือหากเป็น AI นะครับ มันจะสามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้นะครับ เข้าใจว่าลูกค้าพิมพ์คำถามนี้มาต้องการรู้เรื่องอะไรนะครับ อันที่ สอง คือมันสามารถทำงานร่วมกับแอดมินได้สะดวกกว่าการใช้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติหรือ Auto response Message ครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่การเข้าใจภาษามนุษย์ก่อนนะครับ Auto response Message นะครับ การที่มันจะให้บริการลูกค้าได้เนี่ย ลูกค้าจะต้องพิมพ์คำถามมาตรงกับ keyword ที่ร้านค้าเนี่ยตั้งไว้เป๊ะๆครับ หากคุณตั้ง keyword ไว้ว่าสวัสดีนะครับ ลูกค้าต้องพิมพ์มาว่าสวัสดีเท่านั้นนะครับ จะพิมพ์มาว่าสวัสดีครับ Auto response Message ไม่ตอบแล้วนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ สวัสดีแบบนี้ Auto response Message ไม่ตอบเหมือนกัน หรือพิมพ์มาแบบห้วนๆว่าหวัดดี อันนี้ Auto response Message ก็ไม่ตอบเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณใช้ AI Response Message นะครับ คุณตั้งไว้อยู่ในการทักทายนะครับ ลูกค้าพิมพ์มาว่าสวัสดีอ่า AI เข้าใจครับ ตอบเหมือนกันครับ พิมพ์มาว่าสวัสดีครับอ่าเข้าใจภาษามนุษย์ตอบได้เหมือนกันครับ สวัสดีอ่าเข้าใจภาษามนุษย์ตอบได้เหมือนกัน หรือจะพิมพ์มาว่าหวัดดี Hello AI เข้าใจครับ ตอบลูกค้าได้อย่างถูกต้องตรงวัตถุประสงค์เหมือนกันครับ ต่อมาครับคือการทำงานร่วมกับแอดมินครับ คืออันนี้นะครับเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยที่ AI Response Message เนี่ยมีจุดดีมากกว่า Auto Response Message นะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยหากคุณใช้ Auto Response Message เนี่ยอยู่ในโหมดบอทอยู่เนี่ยครับ คุณจะไม่สามารถพิมพ์แชทไปหาลูกค้าได้นะครับ การที่คุณจะให้แอดมินเนี่ยมาช่วย Auto Response Message เนี่ยตอบลูกค้าเนี่ย คุณจะต้องเปลี่ยนโหมดการตอบกลับอัตโนมัติครับ ซึ่งทำได้ค่อนข้างยาก คุณต้องไปแก้ไขนะครับที่ Setting นะครับ คือคุณต้องออกจากหน้าแชทก่อน แล้วคุณไปแก้ไขโหมดการตอบกลับก่อนนะครับ ซึ่งมันทำได้ค่อนข้างลำบากครับ แต่หากคุณบอกว่าคุณใช้ระบบ AI Response Message นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนโหมดการตอบกลับอัตโนมัติในห้องแชทได้เลย คือคุณแค่พิมพ์ คุณแค่กดปุ่มว่าเปลี่ยนโหมดนะครับ คุณสามารถกลับมาพิมพ์คุยกับลูกค้าได้เลย พอคุยเสร็จคุณกดเปลี่ยนโหมดกลับมาเป็นที่โหมด AI AI ก็คอยตอบลูกค้าแบบอัตโนมัติได้เช่นกันครับ โอ้โฮ เรียกว่าอันนี้นี่คือความแตกต่างอย่างแท้จริง ตอบโจทย์ Pain Point ของคนที่ใช้ระบบ Auto Response Message อย่างแท้จริงเลยครับ ต่อมานะครับนี่คือตารางสรุปความแตกต่างของระบบ Auto Response Message กับ AI Response Message นะครับ ผมเปรียบเทียบอยู่ใน หก ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นที่ หนึ่ง คือ ความเข้าใจภาษามนุษย์ครับ AI Response Message สามารถทำได้นะครับ แต่ว่า Auto Response Message ไม่ได้ครับ จับตาม keyword แต่ว่าข้อดีของ Auto Response Message อีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถส่งคำตอบกลับไปหาลูกค้าในรูปแบบที่หลากหลายมากกว่า มันสามารถส่งไฟล์เสียงไปก็ได้นะครับ สามารถส่งแบบสอบถามไปก็ได้นะครับ แล้วก็ Rich Video ด้วยนะครับ ซึ่ง AI Response Message เนี่ยอ่าเรียกว่าส่งตอบกลับไปไม่ได้ มันจะสามารถส่งกลับไปได้แค่ หก แบบ คือ ข้อความสติกเกอร์ รูปภาพ คูปอง การ Message และ Rich Message ครับ อีกจุดหนึ่งที่ Auto Response Message ชนะ AI Response Message นะครับ คือคุณสามารถกำหนดหัวข้อที่ลูกค้าเนี่ยจะถามมาได้เองนะครับ แต่ว่า AI Response Message เนี่ยไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถเลือกได้แค่ สี่ หมวดหมู่เท่านั้นนะครับ หนึ่ง คือทั่วไปนะครับ อันที่ สอง คือข้อมูลร้านค้านะครับ อันที่ สาม คืออื่นๆนะครับ อันที่ สี่ ก็คือการจองนะครับ ต่อมาครับคือการใช้งานครับ หากคุณใช้งาน Auto Response Message ครับ คุณจะต้องอยู่ในโหมดบอทนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ AI Response Message นะครับ คุณสามารถใช้งานในโหมดแชทได้เลยนะครับ โดยคุณสามารถเลือกวิธีการตอบข้อความเป็นแบบ Smart Chat ครับ ต่อมาครับ เรื่องของการตอบนอกเวลาทำการนะครับ เราสามารถเซตการทำงานว่า คุณจะให้ทำงานหลังจากตอน สองทุ่มจนถึง แปดโมงเช้าได้นะครับ อันนี้สามารถทำได้ทั้ง สอง แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Auto กับ AI นะครับ อันสุดท้ายครับคือใช้งานร่วมกับแอดมินนะครับ ต้องบอกว่า AI นี้ Response Message เนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ แล้วก็สามารถสลับในห้องแชทได้เลย ซึ่ง Auto Response Message จะทำไม่ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทุกๆคนเนี่ยได้ดูวิดีโอมาถึงตรงตรงนี้แล้ว ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะได้รู้จักกับ AI Response Message เป็นอย่างดีแล้วครับ แล้วผมเชื่อว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์กับร้านค้าหลายๆร้านเลยที่กำลังมองหาเครื่องมือการตอบแชทอัตโนมัติที่มีประสิทธิภาพและฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่าหากร้านค้าของคุณนะครับ มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาพิมพ์คำถาม นอกเหนือจาก สี่ หมวดหมู่ที่ AI เนี่ยสามารถตอบได้นะครับ ผมแนะนำครับว่าคุณอย่าเพิ่งใช้ระบบ AI Response Message ครับ ให้คุณใช้ Auto response Message ไปก่อน แล้วรอให้ AI เนี่ยมันได้รับการพัฒนาและฉลาดมากกว่านี้ก่อนครับ ดังนั้นครับอย่าลืมนะครับว่าเราจะเลือกใช้อะไรต้องให้มันตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุด หากลูกค้าพิมพ์คำถามส่วนใหญ่อยู่ใน สี่ หมวดหมู่นี้ AI Response Message ครับตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ แต่หากไม่ใช่ครับ ก็ทนใช้ Auto response Message ไปก่อนนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่ดูวิดีโอมาถึงตอนนี้มากๆเลย แล้วก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ช่องของเราด้วย ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ